การไฟฟ้าส่วนภูมิภาครับสมัครพนักงานจำนวนมากครับ 110 สาขา เป็นพนักงานประจำก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับการรับสมัครงานนะครับ สนใจติดต่อโฆษณาพูดคุยกันได้นะครับ @ID Line หรือสแกน QR Code ไปทักทายกันนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาครับสมัครพนักงานคัดเลือกบุคคลภายนอก เพื่อเข้าปฏิบัติงานปี 2563 เปิดรับสมัครวันที่ 14 ถึง 18 ตุลาคมครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นรัฐวิสาหกิจด้านพลังงาน สังกัดกระทรวงมหาดไทย ก่อตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พ.ศ. 2503 โดยมีการจัดกิจการในการจัดหาให้บริการพลังงานไฟฟ้าและดำเนินธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้เกิดความพึงพอใจทางด้านคุณภาพและบริการ โดยการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่องมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ครอบคลุมพื้นที่จำหน่ายไฟฟ้า 74 จังหวัด ยกเว้นกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ คิดเป็นพื้นที่รับผิดชอบ99%ของพื้นที่ทั่วประเทศไทย มีความประสงค์จะรับสมัครสอบคัดเลือกจากบุคคลภายนอก เพื่อเข้าปฏิบัติงานประจำปี 2563 จำนวน 20 อัตรา สังกัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร 1. นักระบบงานคอมพิวเตอร์จำนวน 4 อัตรา วุฒิปริญญาตรีสาขาวิชาดังต่อไปนี้ วิทยาการคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ความมั่นคงคอมพิวเตอร์และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์บวกมัลติมีเดีย วิทยาการคอมพิวเตอร์สารสนเทศ ศาสตร์คอมพิวเตอร์ การพัฒนาซอฟต์แวร์ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เทคโนโลยีสารสนเทศและธุรกิจ เทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา ระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการออกแบบ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อุตสาหกรรม การจัดการสารสนเทศและเทคโนโลยี การจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ การจัดการสารสนเทศ การจัดการสมัยใหม่และเทคโนโลยีสารสนเทศ สารสนเทศเพื่อการจัดการ ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ ระบบสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร และ 2. วิศวกรคอมพิวเตอร์จำนวน 2 อัตรา คุณวุฒิปริญญาตรีสาขาวิชาดังต่อไปนี้ วิศวกรรมข้อมูล วิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์และการเรียนรู้ด้วยเครื่องจักร วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมสารสนเทศ วิศวกรรมซอฟต์แวร์และความรู้ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ต่อเกม วิศวกรรมสื่อสารและสารสนเทศ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และระบบคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมมัลติมีเดียและอินเทอร์เน็ต วิศวกรรมเครือข่ายและอินเทอร์เน็ต 3. นักระบบคอมพิวเตอร์จำนวน 2 อัตรา คุณวุฒิปริญญาตรีสาขาวิชาดังต่อไปนี้ วิทยาการคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ความมั่นคงคอมพิวเตอร์และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์มัลติมีเดีย วิทยาการคอมพิวเตอร์และสารสนเทศคอมพิวเตอร์ ศาสตร์คอมพิวเตอร์ การพัฒนาซอฟต์แวร์ คอมพิวเตอร์และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ network เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เทคโนโลยีสารสนเทศทางธุรกิจ เทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา ระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการออกแบบ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อุตสาหกรรม การจัดการสารสนเทศและเทคโนโลยี การจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ การจัดการสารสนเทศ การจัดการสมัยใหม่และเทคโนโลยีสารสนเทศ สารสนเทศเพื่อการจัดการ ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ ระบบสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร และ 4 ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร นักวิเคราะห์ธุรกิจจำนวน 2 อัตรา คุณวุฒิปริญญาตรีทุกสาขา ทั้งนี้หากเป็นสาขาวิชาดังต่อไปนี้ จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ 1. วิศวกรรมอุตสาหการ วิทยาการคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาที่เกี่ยวข้องด้านธุรกิจ สาขาที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ออกแบบระบบคอมพิวเตอร์ และ 5. นักพัฒนาการทรัพยากรบุคคลจำนวน 2 อัตรา คุณวุฒิปริญญาตรีสาขาวิชาดังต่อไปนี้ รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ บริหารรัฐกิจ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ การพัฒนาการทรัพยากรมนุษย์ การจัดการทางธุรกิจ การจัดการระหว่างประเทศ การจัดการความรู้ การจัดการเทคโนโลยี การพัฒนาการเทคโนโลยี การจัดการนวัตกรรม การพัฒนานวัตกรรม และสาขาอื่นๆที่มีใบอนุญาตด้านวิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ และ 6. นักวิเคราะห์นโยบายและแผนจำนวน 1 อัตรา คุณวุฒิปริญญาตรีสาขาวิชาดังต่อไปนี้ รัฐนศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ บริหารรัฐกิจ การบริหารธุรกิจ การจัดการทางธุรกิจ การจัดการทั่วไป การจัดการระหว่างประเทศ การตลาด การเงิน บัญชีหรือสาขาที่สภาวะวิชาชีพรับรองให้เป็นคุณวุฒิทางด้านบัญชี เศรษฐศาสตร์เชิงปริมาณ เศรษฐศาสตร์การเงิน เศรษฐศาสตร์การคลัง เศรษฐศาสตร์การเงินและการธนาคาร เศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ เศรษฐศาสตร์ธุรกิจ เศรษฐศาสตร์ประกอบการ การจัดการนวัตกรรม การจัดการนวัตกรรมทางธุรกิจ การจัดการทรัพย์สินและปัญญานวัตกรรม 7. นักบริหารงานทั่วไปจำนวน 1 อัตรา คุณวุฒิปริญญาตรีทุกสาขา และ 8. นักระบบงานคอมพิวเตอร์จำนวน 6 อัตรา คุณวุฒิปริญญาตรีสาขาวิชาดังต่อไปนี้ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมสารสนเทศ วิศวกรรมซอฟต์แวร์และความรู้ วิศวกรรมสื่อสารและสารสนเทศ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และระบบคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมมัลติมีเดียและอินเทอร์เน็ต วิทยาการคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์และมัลติมีเดีย วิทยาการคอมพิวเตอร์และสารสนเทศคอมพิวเตอร์ การพัฒนาการซอฟต์แวร์ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับสำหรับท่านใดที่กำลังว่างงานอยากไปสมัครงานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นรัฐวิสาหกิจครับ เงินเดือนดีอย่างแน่นอนครับ สมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ของการไฟฟ้าครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันที่เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 18 ตุลาคม 2563 ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการครับ และสุดท้ายรวมสาระ Channel ก็ขอจบการนำเสนอกับการรับสมัครงานเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับการรับสมัครงานอีกนะครับกราบสวัสดีครับ